ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ สวัสดีน้องนันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่ห้องรับแขกนะครับของช้างไทยนะครับ ซึ่งเราตอนนี้ก็ on เพจของเรานะครับ ทั้ง สี่ เพจเลย ข่าวลูกทุ่ง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ลูกทุ่งสแควร์ แล้วก็อีสาน เอฟ เอ็ม ด้วย น้องนันสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ครับผมถ้าไม่สบายก็คงไม่มาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> เขาคงนอนอยู่บ้าน <laughs> ถามทำไม วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่พวกเรา
ใช่ครับ
นะครับ เป็นไงบ้างครับปีใหม่นี่โควิดเป็นไงบ้างเราต้องทำยังไงกับโควิดใช้ชีวิตยังไง
ก็ ก็โควิดนี่ก็ มันก็ดีครับดีอย่างหนึ่งพักผ่อนแต่เดียวนึงไม่มีงานไม่มี <laughs> ครับก็ให้หมดเลยก็ก็ยกเลิกหมดครับงานที่รับมาครับผม
ครับ อืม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 
นี่ครับ
แต่เราก็ยังใช้ชีวิตปกติของเราอยู่
ก็ก็ปกติครับ
อยู่ในกรุงเทพ อยู่ห้อง
ก็ส่วนช่วงนี้ส่วนใหญ่อยู่อยู่ต่างจังหวัดครับเพราะว่ามีงานแล้วก็วันนี้แบบตั้งใจว่าจะมามารอบนี้คือมาสวัสดีพี่พี่สวัสดีสื่อวันเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเลยเดี๋ยวก็จะกลับบ้านที่จังหวัดตาก
แล้วก็กลับบ้านแล้วคือน่าน่าจะกลับยาวครับน่ากลัวแบบไม่ได้มาก็เลยแบบนี่ครับ
อืมก็เลยแบบแวะมาสวัสดีปีใหม่กันก่อน
ครับ แวะมาสวัสดีก่อนนะครับใช่ครับ
ครับเดี๋ยวจะต้องกลับไปที่จังหวัดตาก
ใช่
นะฮะ กลับไปไปเรียนด้วยช่วงนี้
ใช่ครับไปเรียนด้วยครับน่าจะมีโอกาสได้ไปเรียนเยอะขึ้นครับผม
<laughs> ปกติไม่ค่อยได้เรียนเหรอ
ก็เรียนครับแต่ว่าแบบเรียนเรียน
<laughs> ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ไหนยังไงอัปเดตหน่อย
<laughs> ผมเรียนที่ที่ตากครับเรียนที่ตากนอร์เทิร์นตากครับ
Northern ตากนะครับ
ใช่ครับ
สาขาวิชาอะไรจ๊ะ
อ่าสาอ่า
อ้าวลืมคณะ อ้าว
<laughs>
เอ๊ะไม่เรียนจริงๆนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> งงจัง
คณะบริหารธุรกิจครับสาขาการตลาดครับผมใช่ครับ
อ๋อ การตลาดบริหารธุรกิจโอ้ยอย่างนี้เราจบมาเราก็ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนู่นนี่นั่นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็ประมาณนั้นครับแต่ว่าตอนนี้ก็เรียนไปเพื่อบริหารตัวเอง
<laughs> ขายผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นได้เลยนะ
<laughs> ใช่ครับ ครับผมก็ลง
ช่วงนี้เราเราทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ช่วง
ผลิตภัณฑ์ช่วงโควิดของเราเนี่ย ปกติศิลปินนักร้องดาราเขาก็ต้องมีแบบผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองบ้างนู่นนี่นั่นในช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับช่วงนี้ผมก็มีอ่าเซรั่มที่ที่ที่ทำอยู่แล้วก็มีกันแดดครับที่ที่ทำตอนนี้ครับผม
อ๋อ อย่าบอกว่าตอนนี้เราก็ทากันแดดของเราด้วย
ทาครับทา
หน้าปิ๊งมากบอกเลย เมื่อกี้นี่กำลังบ่นอยู่ว่า
<laughs> โอ้
เนี่ยไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมีไลฟ์สดในวันนี้ด้วยก็เลยแบบว่าไม่ได้เมื่อคือแบบปกติแล้วศิลปินเข้ามาแบบว่ามาเยี่ยมสื่อมาอะไรก็ต้องแบบว่าแต่งเต็มหน่อยนู่นนี่นั่น
ใช่ก็ก็
ไม่คิดว่าจะมีไลฟ์สดแต่ว่าแต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็เป๊ะแล้วนะ
ก็พี่
นี่ก็ถือว่าถือว่าแบบเฮ้ยหน้าแบบโอเคมากเลยนี่นี่กันแดดแบบเนียนมากเลยอ่ะกันแดดแล้วก็มีรองพื้นนิดๆใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ในการแดดผมมันมีแบบรองพื้นนิดหนึ่งแต่ไม่เยอะครับมันสามารถทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
เฮ้ยเป๊ะดี
ใช่มันก็แบบมีรองพื้นนิดนึง
ดีดีดี
ก็เลยแบบมาแบบไม่ได้ตั้งตัวครับเพราะว่ามา มาก่อนจริงๆแล้วมันก็มีแบบใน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 ค่ายผมเนี่ยก็จะมาแบบรอบรอบรอบสวัสดีสื่อก็มีแต่ผมกลัวว่าวันนั้นผมอาจจะไม่ว่างไงครับก็เลยแบบต้องต้องมาก่อน
อืม เออเออเออ เออเออเออ
ใช่ครับกลัวว่าวันที่เขามาก็เลยมา
ก็เลยก็เลยไม่ได้เตรียมผลิตภัณฑ์มาฝากพี่
ใช่ครับมันหมดนะครับหมด
พี่ก็อยากใช้ <laughs> มาหมด
ครับตอนนี้หมด <laughs>
หมดเลยเหรอ
ตอนนี้หมด หมดครับ
โอ้เหรอต้องต้องแบบต้องต้อง
ครับ
pre-order อะไรอย่างงี้หรือเปล่าผลิตภัณฑ์เราอ่ะ
ก็สั่งมา เป็นล็อตนะครับแล้วก็แบบช่วงที่แบบเขา pre-order ใช่ครับ
ฮะต้องสั่งมาก่อนแล้วเราก็ทำทำไปใช่ไหม
ก็มันก็แล้วแต่บางช่วงครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็สั่งมาเป็นล็อตแล้วก็เขาซื้อเอา
อ๋อฝากกดแชร์
อ๋อ
ฝากกดแชร์หน่อย น้องนันแชร์ให้หรือยัง
ยังครับ <laughs> ไม่ไม่ทันเล่นแชร์ครับไลฟ์สดก่อน
อ๋อน้องนันต้องแชร์สิเดี๋ยวแม่จะไม่รู้ เดี๋ยวพี่ก็จะแชร์ แชร์ไปให้ลูกรู้ เข้าไปที่เพจ เก้าสิบลูกทุ่งรักไทย
ข่าวลูกทุ่งอะไรได้หมด
ข่าวลูกทุ่งอะไรก็ได้ได้หมดเลยตอนนี้นะ
อืม
อ่า คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับในตอนนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ๋อ
นะจ๊ะ
ที่จริงเขาไม่มีใครรู้หรอกว่าแบบมาแล้วแบบ <laughs> เขาน่าจะไม่มีใครรู้ครับเดี๋ยวผมแชร์ให้ครับ
เออเออใช่ เออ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 น้องนันต้องแชร์สิ
เนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องต้องมาไลฟ์สด
เป็นความเซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ศิลปินแล้วก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทุกคนเลยนะฮะ
โอเคครับนี่
อ่า
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับนะรอมาแน่นอน
อ่าไลฟ์สดบ่อยไหมช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อยไหม
เออช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดครับนานๆทีหนึ่ง
เห็นบอกว่าที่บ้านไม่มีสัญญาณ
อืมมันมีเฉพาะกลางวันครับกลางคืนนี่สัญญาณหายเพราะว่าที่ที่นนท์เขาใช้ โซนรับสัญญาณเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์เขาใช้แบตเตอรี่แบบโซลาร์เซลล์ครับไฟไฟฟ้าไม่ถึงครับ
อ๋อ อ๋อแต่ก็แต่ก็มีสัญญาณอยู่ตอนกลางวัน
มีครับมีเฉพาะกลางวันครับแต่ก็ก็ดีกว่าแต่ก่อนนิดนึงช่วงก่อนนี่อ่าเมื่อปีที่แล้วนี่ประมาณ
เหรอ
สามจี
เออ
ปีนี้ สี่จี ครับ
เลอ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 
ใช่ครับก็ก็ถือว่าดีขึ้นครับ
เออเออ
ใช่
เห็นบอกตอนนี้ทำบ้งทำบ้านให้กับเอ่อให้ให้ใครเพิ่มเติมอีก
อ๋อก็ตอนนี้ก็มีทำบ้านอ่าบ้านเป็นรับต้อนรับแบบแขกไปแล้วก็แบบทำบ้านให้พี่
เออ
ครับก็ถึงว่าก็มันเป็น อะไรล่ะ บ้านก็พูดว่าเป็นบ้านแบบต้อนรับแฟนคลับอย่างเงี้ยมั้งครับเนาะถ้าสมมติว่าแบบ
อ๋อทำบ้านสำหรับต้อนรับแฟนคลับด้วย
ใช่คือต้องพูดว่าแบบบางทีหลายๆคนที่ไปบ้านผมแบบบ้านมันมีสองชั้นใช่ไหมและอีกชั้นหนึ่งบางคนเขาเกรงใจเงี้ยเขาไม่กล้าขึ้นไป
อืม อืม
นะครับก็เลยแบบแล้วก็ บางทีไปงานแบบรถตู้คันสองคันเงี้ยมันมัน มันนอนไม่พอครับ
อืม
จริงๆห้องบ้านนี่มันดูแบบ ห้องมันมีห้องใหญ่ห้องเดียว
อืม
ส่วนถ้าคนไปเยอะแบบต้องกระจายกันเต็มบ้านไงผมก็เลยแบบอ่าไหนก็ไหนเราแบบทำไว้สำหรับอ่าส่วนตัวของสำหรับคนที่มาเยี่ยมเยียนหรือว่าแฟนคลับที่ไปหาอย่างนี้ครับก็เลยแบบทำให้
ทำเยอะไหมทำไปหลายห้องไหม
มันเป็นห้องห้องเดียวแบบห้องใหญ่ครับห้องเดียวแล้วก็มีห้องน้ำเด็ดอยู่ในตัวเลย
อ๋อห้องเดียวคือ อ๋อคือถ้าต้องไปกันแบบ สักสามสี่สิบคนอะไรเงี้ยก็ไปนอนรวมกันในห้องนี้
ใช่แล้วก็ชั้นบนก็เป็นดาดฟ้าเผื่อให้เขาได้ทำกิจกรรมแบบเล่นกินอะไรกันนี่ครับใช่
โอ้เหรอโอ้ดีจังเลยอ่ะแล้วพวกเอ่อบรรดา
ก็ทำให้เขา
เอฟ ซี เราไปไปเยี่ยมเยียนบ่อยไหม
อ่าช่วงนี้ยังครับช่วงนี้แบบยังเพราะว่ายังไม่ไปและยังไม่เสร็จด้วยครับ
อ๋อยังไม่เสร็จ
<laughs> ยังยังยังไม่เสร็จดีครับเพราะว่าอ่า ช่วงนี้พี่ชายผมก็ทำบ้านนี่ก็คือหลักๆโครงสร้างหลักๆคงจะให้ช่างที่รับรับเหมาทำแต่ว่าแบบพวกอ่าข้างเขาเรียกว่าอะไรข้างมูจะมี
อืม
เขาเราเนเหรอครับที่แบบเป็นเหล็กอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นผมจะให้พี่แล้วก็บันไดผมจะให้พี่ทำเพราะว่าพี่พี่ชายผมทำเป็นก็เลยรอรอพี่ชายทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำนะครับใช่ครับ
เออ เออ อ๋อนี่แปลว่าถ้าสมมุติว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนี่ก็พร้อมต้อนรับ เอฟ ซี ที่จะไปเยือนกันที่บ้านเรา
ใช่ ใช่ก็คือถ้าช่วงที่แบบทุกอย่างโอเคขึ้นแบบว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยหายแบบโอเคนะครับปกติเราก็ไปได้
อืม อืมอืม
แล้วก็ไปพูดแบบอันนี้คือแบบส่วนตัวของของแฟนคลับเลยก็แบบเข้าไปได้เลยไงครับ
อ่า เออเออเออ
ไปได้เลยไม่ไม่ต้องแบบเกรงใจว่าขึ้นไปบ้านแล้วมีใครอยู่ ผมก็ทำไว้นี่ทำไว้โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไปไม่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 จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับเพราะว่าใครก็ได้ที่ไปเยี่ยมเยียนอย่างเงี้ย
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ อืม
ถ้าแบบไปแล้วไปพักผ่อนเงี้ยผมว่าเข้าไปได้เลย
ก็ได้เลยสมมุติว่าพี่อยากไปเที่ยวจังหวัดตากงี้
ใช่ ยินดีครับ
พี่ก็แวะไป
ไปได้เลยครับให้ให้
ไปพักที่บ้านน้องนันได้เลย
พักพักฟรีครับพักฟรี
จริงเหรอฮะ
ใช่สนามพี่ไม่ไม่น่าฟรี
นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราออฟฟิศเราไปฉลองปีใหม่ที่บ้านน้องนันเนาะ
<laughs> ได้ครับ
<laughs> ประมาณออฟฟิศก็มีสี่ห้าสิบคนอะไรเงี้ยได้ไหม น้องนันก็ทำกับพงกับข้าวเลี้ยงได้เลยเนาะ
ได้ได้ ได้ครับแต่ทำทำไม่เป็นนะฮะกับข้าวอ่ะ
ได้เลยนะ เราต้องซื้อไปกินเองนี่เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าที่นู้นไม่ถ้าถ้าไปก็ต้องแต่กับข้าวพวกกับข้าวอ่ะต้องต้องไปเองเพราะว่าที่นู้นไม่มีอะไรขายเลย
เหรอ
และอีกอย่างคือ ผมกลัวว่าแบบสิ่งที่พ่อแม่ผมทำเนี่ยเขาเขากินไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่เคยชินกับสิ่งที่เรากินนะครับเพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยกินกินง่ายครับกินแบบ
อ๋อ
ทุกวันกินแบบน้ำพริกเฉยๆอย่างเงี้ยครับมันใช่ครับเพราะว่า
เออเออเออเป็นอาหารเฉพาะ
ใช่ว่าเราชินกับ ด้วยเขาเรียกว่าเราเขาเรียกว่าเรียบเรียบง่ายเลยกินแบบกินอะไรก็ได้แบบบางทีบางวันตื่นมาไม่มีอะไรกินก็กิน อ่ากินปลากระป๋องไงครับกินน้ำพริกก็ส่วนใหญ่ใช่ครับใช่ครับ
อืม เออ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  ครับ พวกพี่ก็อยู่ง่ายกินง่าย
ครับผม
อืมอยู่ที่ไหนก็ได้
ยินดีครับถ้าใครไปไปยินดี
<laughs> คือจะกินฟรีของเขาอะเนาะ
คือพี่แกอยากกินอาหารปากากยอใช่ไหม
<laughs> เออใช่
อาหารปากากยอ
อาหารปากากยอ
ได้ครับ
พี่เคยดูนะพี่เคยดูแบบตอนที่เขาบอกว่าไปไปแบบ ไปไปไปเที่ยวตามตามตามดอยตามอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาหารพื้นถิ่นอ่ะ
ใช่ครับ
เออเป็นอาหารแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
คือแบบไม่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะอ่ะ
ใช่
ใส่แค่เกลือแล้วก็พวกใช้ความหวานจากพวกพืชพวกอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แค่นั้นเองอ่ะเออดีมากเลยดูแบบดูแบบเป็น
แต่
healthy เป็นสุขภาพดีอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่อ่าไม่ไม่แฟนคลับที่ไปเขาก็เตรียมอาหารไปเองครับใช่
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่เขา ไม่ต้องเตรียมคือข้าว
อืมมีครับ
ข้าวคือเพราะว่ามีให้อยู่แล้วแต่ประเด็นคือที่ที่เตรียมต้องทำก็คือแบบพวกกับข้าวพวกนี้ครับผมกลัวแบบ
เออเออ
แม่ทำแล้วมันจะไม่ถูกใจแต่ที่ถูกใจคือน้ำพริก ใครไปก็ถูกใจทุกคนนะครับ
อ๋อ ทำไมเราไม่ทำน้ำพริกขายด้วยล่ะ
โอ้มันมันทำขายไม่แน่เป็นน้ำพริกปลากระป๋องครับ <laughs> มันเสียง่ายครับเพราะเลยต้องทำ
เหรอน้ำพริกปากกากยอไง
ครับผม อืมมันมันไม่น่าทำขายได้นะครับดูแล้วแบบมัน
ไม่แน่หรอกนะเออเราก็ต้องมาเผยแพร่สิ
จริงๆก็มีมีไอเดียว่าแบบอยากให้ไม่ไม่ทำน้ำพริกไข่อย่างนี้นะแต่แบบดูแบบด้วยได้หลายอย่างด้วยอ่า การส่งคนส่งเนี่ยว่ามันน่าจะน่าจะไม่สะดวกครับใช่
เราไม่ดู
ใช่ครับ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวนี้
เลยอยากที่หลักๆคือไม่มีใครทำให้เลยครับเพราะว่าผมเองก็ ไม่น่าจะดูไหวถ้าสมมติว่าเราทำให้แม่ทำคนเดียวแล้ว
เราไม่เคยทำกับข้าวกินเงี้ยหรอเคยทำเคยทำอะไรไหม
ไม่ ผมอะครับ อืมเอ
กับข้าวที่เราทำแบบว่าได้ได้เจ๋งสุดเลยที่ว่าเจ๋งสุดเลย
อ เออถ้าถ้าถ้าเรื่องนี้ผมบอกตรงตัวว่าผมแบบไม่ไม่ค่อยได้ทำกับเขาครับแม่แม่เป็นคนทำให้ ใช่ครับ
ไม่ได้สิเราต้องทำได้สักอย่างหนึ่งสิชีวิตคนน่ะ
โอ้ทอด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 ไข่ได้เยอะ
โอเคนะฮะยังทอดไข่ได้นะฮะ มีโอ เอฟ ซี ทักทายมาเยอะมากเลยสวัสดีลูกนัน
สวัสดีครับฝากฝากแชร์ด้วยนะครับ ครับผม
สวัสดีลูกชายนะฮะ นะฮะโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าคุณแม่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เข้ามาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คนแล้วนะฮะขอบพระคุณมากเลย
เขาน่าเขาน่าจะยังเขาน่าไม่รู้ว่าพี่บางเอิญแบบมาแล้วแบบใช่ครับ
เรามาแบบเรามาแบบว่างงๆเงี้ยนะ
โอ้ใช่ครับ
อุ้ยมีปฏิทินด้วยอย่างเงี้ย <coughs> ปฏิทินเนี่ยเราต้องทำยังไงอ่ะ
เอาไปดูดูดูวันเวลาครับผม
เนี่ย
<laughs> เราไง เอาไม่ใช่
คือโอเคสอน ถามไม่เคลียร์อีกอะเนาะ <laughs> คือว่าปฏิทินเรือทำยังไงถึงจะได้เออ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าทำไงถึงจะได้
เออสมมติสมมติแฟนๆอยากได้เนี่ยทำไงถึงจะได้
อ๋อคือ เพราะว่าอันนี้ผมทำแบบเซตเกี่ยวกับอ่าเป็นเซตกับไข่ครีมไข่คู่ครับใช่ครับได้ได้ปีใหม่เนี่ยเป็นโปรปีใหม่
อ๋อ อ๋อคู่กับเป็นโปรปีใหม่คู่กับครีม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อครีมที่น้องนันถือเนี่ยนะ
ใช่ก็สั่งกระเด็นหนึ่งที่ด้านหนึ่งก็ได้แถมบัตรทีหนึ่งอัน
เออเออเออนี่ใช่ไหมครีมตัวนี้ใช่ไหมที่ถืออยู่นี่นะ
หนึ่งชิ้น ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะนี่นะ
ครับผม
โอ้เฮ้ยนี่ใช้แล้วดีจริงๆเพราะน้องนันน้องนันเขาใช้เองหน้าเขาหน้าเขาไบรท์มากหน้าเขาไบรท์มากนี่คือที่เราพูดเราพูดหลายครั้งแล้วนะคือเราอยากได้ได้เราอยากได้
อ๋อ
น้องนันต้องส่งมาให้นะเอาจริงๆนะ
ครับผม
อยากได้จริงๆนะเนี่ย อุ้ยแบบน่ารักอ่ะรูปอ่ะ ไม่เห็นมีรูปตอนถอดเสื้อถอดผ้าอะไรบ้างเลยอ่ะฮะ
อ๋อ
ไปทีไปทีก็ต้องมีมีถอดซ่องถอดเสื้อบ้างสิ
นะครับ
เออ
ไอ้ไอ้ลูกถอดเสื้อนี่ ถอดตัวจริงดีครับ
จะถอดให้ดูตอนนี้เหรอ
ใช่
อ่ะตอนนี้นะครับแม่ฮะถ้าเข้ามาประมาณสักสองร้อย
ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ
ยอดสองร้อยเมื่อไหร่น้องนันจะถอดเสื้อให้ดูนะฮะ
โชว์ซิกแพค
โชว์ซิกแพค
มันไม่มีแล้วตอนนี้หายหมดแล้ว
ทำไมอ่ะอ๋อเห็นถึงบอกว่าเราเล่นกล้ามอะไรอย่างนี้พวกนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น ไปซื้อคอมมาแต่ไม่ได้ไม่ได้ไปเล่นแล้วจ่ายไปสองหมื่นไม่ได้ไปไปสองครั้ง
แต่ทำไมมันแลดูมีกล้ามอ่ะเราต้องเล่นสิ
น่าจะไม่ปกติครับมันครับเล่นบอลส่วนใหญ่ก็เตะบอลครับ
อ๋อเล่นบอลเหรอ อ๋อเตะบอลแล้วมีกล้ามด้วยเหรอ
ใช่ครับ
มัน
เตะที่ขาเลยมีการด้วยแขน
อ๋อมันมาเองเนี่ยกล้ามขามันมันขึ้นมาเองนี่เหรอ
ครับผม
แล้วเราแล้วเราได้แบบว่าเออ เขาเรียกอะไรนะ
เวกลุก
ยกเวทยกอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นครับ
โอ้แต่ละดูเหมือน เราล่ำนะ
มัน มันมันน่าจะเป็นที่ ไม่รู้เหมือนกันครับ
น่าจะใหญ่ขึ้นตอนที่แบบทำบ้านอ่ะเพราะว่าทำเองทุกอย่าง
<laughs>
อ๋อเหรออ๋อตอนที่ทำบ้านใช่ไหมตอนที่ทำบ้านนี่เราก็ไปช่วยเขาทำด้วยใช่ไหม
ทำบ้านใช่ครับก็ถ้ากลับบ้านก็ช่วย
โอ้ดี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 ได้เป็นการออกกำลังกายไปด้วย
ใช่ครับ
ดูจากแม่สายจังหวัดเชียงราย
สวัสดีครับ
มีโชว์ไหมครับวันนี้โชว์อะไรครับแม่ครับผม
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีโชว์
โชว์อะไร
สองร้อยสองร้อยสองร้อยใช่
อะไรบ้าง
สองร้อยถ้าครบสองร้อยคนเมื่อไหร่น้องนันจะโชว์โชว์ซิกแพค น้องนันจะโชว์ซิกแพคให้ดู นะฮะ โอเคไหมฮะ
ตลอดสักสองเดือน
โอเคไหมฮะ
ไปไปไปเรียกซิกแพคมาก่อน <laughs> แล้วก็มาโชว์
วันนี้สิวันนี้โชว์เลยได้บ้างนมนมโชว์ได้ไหม
โอ้โห
ทำไมเรารู้สึกแบบมีความอยากดูจังเลยมีความกระหายใครดู เขาถามมาไงว่ามีโชว์ไหมเราก็ถาม
ไม่มีครับไม่มี
นะ
ไม่มีโชว์
น้องนันน้องนันน้องนันเริ่มเขินแล้วนะฮะเออ นี่ปฏิทินรอบหน้าโปรรอบหน้าพี่ขอแนะนำ
ครับผม
เป็นโชว์เนื้อหนังมังสาโชว์ซิกแพคบ้าง โอเคไหม พี่จะพี่จะรอพี่จะรอดู
ไม่งั้นก็ทำเป็นปฏิทินเล็กๆพกในเป๋าตังค์แต่เป็นรูปแบบโชว์ซิกแพค
เออเป็นปฏิทินเป็นแบบเป็นเป็น
มันไม่มีใครมันไม่มีใครซื้ออะไรถ้าอย่างนั้นนะ
เฮ้ยนี่มีอ่ะเดี๋ยวฉันถามเนี่ยแม่จ๋าแม่ เอฟ ซี จ๋า น้องนันบอกว่าเนี่ย ล็อตต่อไปน้องนันอ่ะน้องนันจะแบบ มีเป็นเป็นเป็นโปสการ์ดเป็นโปสการ์ดเป็นเป็นโปสการ์ดแบบ สักสิบแผ่นดีไหมสักสิบแผ่นแล้วหนึ่งในนั้นจะมีแบบว่ามีแบบ ท่าโชว์ซิกแพคด้วยคุณแม่รับไหมครับผม โอเคไหมคุณแม่จะรับเป็นไหมโอเคนะฮะนี่ถามแล้วนะ
ครับ
ถามแล้วนะเฮ้ยจะสองร้อยแล้วอะทำไงอะ
สองร้อยแล้ว
อืม
ทำไงต้องถอดเสื้อนะ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบสองแล้ว
ยังโอ้ยเหลือตั้งเยอะครับ เหลือโอ้ยกว่า
แล้วเราสัญญาไว้แล้วนะเราถอดเสื้อนะนัน
ไม่ไม่น่าถึงนะครับดูแล้ว
ยังไงอะ เราจะไม่เลิกไลฟ์จนกว่านันจะถอดเสื้อนะฮะ
งั้นถ้าถอดถอดสองคนเลยครับ
ว้ายไม่เอา
เออ
อุ้ยน้องนันน่ะทำไมพูดแบบนี้อ่ะ พี่ไม่เห็นซิกแพค
รับชมจากร้อยเอ็ดนนทบุรีสุราษฎร์ธาน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
อุ้ยีมี เอฟ ซี จากอเมริกาด้วย
กทมภาพเสียงชัดค่ะ
สวัสดีครับผม
ดูจากพัทยา
น้องนันทาย
เดี๋ยวถ้าโอ้แบบดูทรงผมแบบ
เซรั่มดีมากรอยย่นบนหน้าน้องหายไปเลยค่ะ
มัน โอ้โห
โอ้
ครับผม ดีจริง
เซรั่มดีมากนะนางมียืนยันมานะฮะ
เออชมจากร้อยเอ็ด
เออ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 
เออเออเออ
โอ้มีทั่วทุกที่เลยน้องนางเคยไปต่างประเทศบ้างหรือยัง
ยังครับยังเคยเคยช่วงปีแรกอะเคยเคยที่จะมีโอกาสได้ได้ไปอยู่แต่ไม่รู้ยังไงก็ไม่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปครับผม
เหตุผลคนใด เหรอไม่แปลว่ายังไม่เคยเดินทางออกนอกประเทศเลยเหรอ
น่าจะหลายๆอย่าง ยังเลยครับยังเลย
ชอบคนนี้มากเลยเขาพิมพ์มาว่าแม่แม่ช่วยกันแชร์ค่ะแสดงว่าอยากเห็น
แม่แม่ช่วยกันแชร์แปลว่า
ช่วยช่วยกันแชร์จริงๆก็จริงๆเขาเขาดีใจนะครับผมว่าเขาเห็นอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำผมมาตรงไหน <laughs> ไม่ได้บอกใคร
รับชมจากชลบุรีลาดพร้าว
สวัสดีครับ
เออ
อ่า
หนาวนะถ้าลูกจะถอดเสื้อไม่หนาวเลยครับ ในห้องนี้จะร้อนทันทีเลยฮะ <laughs> แล้วถ้าอยากไปต่างประเทศอยากไปประเทศอะไรเออ
อืมถ้า โอ้ตอนนี้ยังยังไม่รู้เลยแต่ก็ไปได้หมดนะครับ น่าจะไปได้หมด
ประเทศในฝันที่เราอยากไปที่สุดอ่า
โอ้ยังคิดไม่ออกเลย ยังไม่รู้จริงกันตอนนี้เอาพูดจริงครับเพราะผมไม่รู้อยากไปประเทศอะไรเพราะว่า เราไม่ได้ไปเราไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบ
สองร้อยแล้วค่ะ
เข้าไปดูหาหาดูประเทศไหนน่าน่าเที่ยว
จริงเหรอ
จริงคนดูสองร้อยแล้ว
อย่างเงี้ยครับ
ทำไมของฉันไม่ขึ้นแค่นี้
จริงเหรอเนี่ยจริงเหรอครับ
จริง
ไม่ไม่ใช่สิ
คนละเพจกันนี่เพจข่าวลูกทุ่งสองร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋อเราดูเพจลูกทุ่งรักไทยไง นานเดี๋ยวฉันจะเข้าไป
เนี่ย อ๋อผมก็อยู่ไม่ผมผมผมแปลกใจมากเลยว่า มันไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้แบบย่อแบบคนมันน้อยจังเลยแกไม่ใช่ได้ถึงร้อยอ๋อมันเลยเพจใช่ไหมฮะอ๋อ
มาหลายเพจมาหลายเพจนี่นี่นี่ไงนี่นี่นี่เพจข่าวลูกทุ่ง
ดูจาก
อ๋อ
สองร้อย
เชียงใหม่ดูจาก
อ๋อเรา
นันสอง
มาเลเซีย
เรา
ร้อย
จากตรัง
ถ้ารวมกันถ้ารวมกันหลายหลายหลายสี่เพจนี่เกินนะ
ใช่
เกินสองร้อยแล้วนะ
ผมอ๋อเข้าใจแล้วครับ
ห้าหกร้อยแล้วนะ
ผมก็ว่าครับ
นัน ยังไงเธอต้องถอดเสื้อ
แชร์เยอะอ่าน่ารักสุด
โอเค อ๋อดูผิดดูผิด
ๆดูผิดเพจ
มันดู มันอะไรเพจเนาะเพราะดูดูเข้าใจ
อ่ามีสี่เพจสี่เพจวันนี้มีสี่เพจ
ใช่ครับ
เนี่ยมี
ครับผม
อ่า
คนบอกสองร้อยเจ็ดแล้วค่ะนี่ไงแสดงว่าอยากดู
เฮ้ยทำทำไงดีอะ
สองร้อยเก้าตอนเนี้ย
ทำไงดีล่ะเราเราได้พูดไปแล้วอะ
มีคนบอกลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้โห
ไม่ใช่อ่านจากเขา อ่านจากคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์มา
ทำไงดีอะ
จริงๆถอดเสื้อในสองร้อยน้อยไปครับมันต้องพันหนึ่งอะ
เฮ้ย
จริง
นานตอนนี้ถ้ารวมกันเป็นพันแล้วนะสี่เพจอะ
ๆเอาไม่ใช่เพจเดียวดิ
<laughs> นานเธอแก้ตัวไปเรื่อยนะไม่ได้นะ
เอฟซี นครพนม เอฟซี
คือ
เชียงใหม่
ไม่มีอะไรหรอกแต่มันไม่มันไม่น่าดูไงก็เลยไม่ถอดดีกว่า <laughs> ถอดไปก็แบบ
เอาเอาเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าเขาไปรอดูเป็นโปสการ์ดเดี๋ยวน้องนายทำน้องนายจะทำมาเป็นโปสการ์ดนะฮะเป็นโปสการ์ดแบบสักสิบแผ่นเป็นแพ็ค
อันเล็ก
ครับ
เป็นแพ็คโปสการ์ดเป็นแพ็คเคยทำยัง
ยังครับยังไม่เคย
นี่ไงไอเดีย เป็นโปสการ์ดนะสิบแผ่นแล้วก็ขายแพ็คกับ
ครับ
ๆเซรั่มกันแดด
ครีมเซรั่มของเซรั่มของน้องนัน
อ๋อ
เป็นแบบเป็นเป็นโปสการ์ดสักสิบแผ่นแล้วก็ในนั้นก็จะมีแบบว่าโชว์ซิกแพคหนึ่ง
ครับ
โชว์หลังหนึ่ง เล่นน้ำอีกหนึ่งอย่างเงี้ย
ขออนุญาตถามเรื่องชื่อชื่อแบรนด์หน่อย
เออแบรนด์
มาจากไหนอะไรยังไง
แบรนด์ชื่ออะไร สินค้าชื่ออะไร
แบรนด์อ่าลาสมัยครับลาสมัย
ฮะ
ลาสมัยครับ
ลาสมัย
ครับ
ลาสมาย
ลาสมาย
ครับผมอยากเอาว่าอย่าอย่ามาขึ้นสูงนะครับตัดต่ำพอลา
ลาสมาย
ถ้าลาทีนี้มันก็เป็นลาสมัยเลย
เออใช่
ลาสมาย
ลาสมัยมันมีคนนะแบบคือว่าลาสมัยอย่างเงี้ย
ลาสมาย
ลาสมัยครับก็
แปลว่าอะไรลาสมาย
ลาสมัยนี่มันเป็นสองคำคำว่าลานี่คือจริงๆแล้วมันมันเป็นภาษากะเหรี่ยง ใช่ครับที่แปลว่าพระจันทร์ครับ
อ๋อ อ๋อลาแปลว่าพระจันทร์
ลาคือพระจันทร์ครับ
เพราะเราเราก็จะผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของพระจันทร์
ทำไม ใช่ครับผมมันมันมันเป็นผมว่าอย่างมันเป็นตัวตนผมดีเพราะว่าผมก็
เออเออ
เกิดเกิดมาก็เพลงแรกที่ผมได้คือพระพระจันทร์เป็นดวงนี้ครับอ่าก็เลยแบบอยากเอา
เออเออ
พระจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนครับ
เออลาพระจันทร์แล้วสมาย
ครับ สมัยก็ปกติครับว่าภาษาอังกฤษยิ้มพระจันทร์ยิ้มครับ
ยิ้ม อ๋อพระจันทร์ยิ้ม
ใช่ครับ
นะฮะมาจากลาสมายพระจันทร์ยิ้ม
นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ก็เป็นพระจันทร์ยิ้มก็แบบ
หรือมูนสมาย อ๋อโลโก้ก็เป็นพระจันทร์ยิ้มด้วยอ๋อนี่ไงโลโก้เป็นพระจันทร์ยิ้ม
แทนตัวโลโก้เลย นะครับ นะครับ
นี่ อย่าลืมนะ pre-order ล็อตหน้านะครับมีโปสการ์ดสิบแผ่นแล้วก็ในในนั้นจะมีน้องนันเนี่ย โชว์ซิกแพคด้วยซึ่งน้องนันจะต้องไป ออกกำลังกายเพื่อที่จะให้มีซิกแพค พี่จะรอดูนะ
ครับ
โอเคนะฮะสัญญานะฮะ
สัญญาสัญญา
โอ้ยแม่แม่มาเต็มเลยแม่แม่บอกว่าไม่รู้ล่วงหน้า
ไม่รู้ไม่รู้
เออ
รู้แล้วต้องรีบดู
ขออภัยด้วยครับ
อืมอืมอืมแล้วแล้วเป็นไงบ้างในในปีนี้เรามีแผนอะไรยังไงบ้างสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา
เอ่อปีนี้ก็ ผมที่ผมเป้าหมายที่ตั้งไว้ตอนนี้คือแบบในภายในปีนี้ผมก็จะอันดับแรกที่ผมทำคืออยาก จะสร้างคอยทยอยสร้างบ้านให้พี่ที่ที่แต่ละคนนะครับตอนนี้ก็พยายามทอคนแรกก็แบบทำแล้ว
อ่า เรามีพี่เรามีพี่พี่น้องกี่คน
ก็แบบ ห้าคนครับ
โอ้เราต้องสร้างห้าหลังนี่หรอ
ใช่ครับจะก็
สร้างให้พี่หลังนึงได้ไหมอ่ะ
สนใจไปอยู่ด้วยไหม
เออฉันต้องมาอยู่จังหวัดตากเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็จะทยอยสร้างบ้านให้พี่
ใช่จะทยอยสร้างสร้างให้พี่ครับเพราะว่า
อืม
มันคือความตั้งใจของผมครับที่ผมคุยผมว่าผมพูดแล้วมันต้องทำอะ
เออเออ
ต่อให้มันแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าแบบค่อนข้างพี่น้องเขาก็จะเยอะหน่อย มันต้องใช้เวลา
อืม
อาจต้อง ทยอยกันไปทีละคนทีละคนนะครับ
อืมอืมโหน่ารักจังเลยอ่ะทำบ้านให้พี่น้องด้วยอ่ะทำไมเราไม่มีพี่น้องแบบนี้บ้างเนาะ
ครับก็
พี่น้องเราไม่เห็นมีใครจะทำ
พี่เป็นพี่คนโตป่ะ
อ่านะครับ อ่า
เออหลังหลังประมาณเท่าไหร่
คือมันมันมันตั้งไม่ได้ว่าต้องหลังเท่าไหร่แต่เพียงว่าผมอยากให้แบบ เพราะว่าในบ้านที่เขาอยู่ตรงนี้มันเป็นบ้านที่แบบมันมันอายุในการใช้งานมันน้อยอ่ะสองสามปีเขาต้องเปลี่ยนไงครับผมก็เลยแบบอะไรที่มันมันต้องเปลี่ยนเพราะหลังคาเนี่ยมันจะเอาออกให้หมดเลย แล้วก็เสาเนี่ยมันจะจะใช้เป็นเสาที่แบบเป็นบุญหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็ อย่างพวกไม้พวกเนี้ยบางบางทีเขาก็จะมีไม้ของตัวเองเนี่ยผมว่าอาจจะต้องใช้ไม้ของเขาเลยแต่ว่าอะไรที่มันมีผมก็จะเสริมให้เขา
อืม
เสริมให้เขาอะไรที่ขาดผมก็จะเสริมเขาพวกไฟฟ้าพวกโซลาร์เซลล์ก็จะเสริมให้เขา
ครับ
ใช่ครับพวกก็คือไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยอาจริงก็แบบไม่แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนครับ
หลังจากที่ทำบ้านครบให้พี่ให้พี่หมดแล้วเนี่ย น้องนันก็สามารถที่จะรับเหมาสร้างบ้านได้เลยนะฮะ ก็สามารถจัดการได้เลย
ก็จริงๆคือมันมัน มันไม่ใช่พี่พี่เป็นคนทำเอง ก็ก็ผมไม่ได้แต่ว่าที่ที่ทำทุกวันเนี้แบบตัวก็เลยคุยกับพี่ว่า
อ๋อ
คือด้วยด้วยที่ เราอ่ะพี่พี่น้องเยอะแต่ว่าถ้า อะไรที่เราทำเองได้เราทำเองดีกว่ามันจะได้ save งบตรงนั้นด้วยครับเอาเอางบตัวที่ให้จ้างช่างเนี่ยเอาเราซื้อของมันสร้างสร้างบ้านเราดีกว่าคือก็
อืม
แต่ผมก็บอกพี่นะว่าผมแบบผมไม่สามารถที่จะสร้างบ้านให้พี่แบบ หรูแบบแบบใหญ่ได้โตได้นะแบบอ่าก็ก็เท่าเท่าที่ผมช่วยได้ครับก็เลยแบบต้องต้องช่วยกันในจุดนี้
อืม ครับ
ครับอะไรที่ขาดเหลือผมก็จะ support เต็มที่แต่ว่าแบบบางอะไรที่พี่ทำเองได้พี่ก็ต้องทำ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้นี้แม่แม่ชื่นชมมามากเลยนะว่าดีมากเลยลูกพูดแล้วต้องทำสุดยอดมากๆเลย นะฮะเด็กยอดกตัญญูลูกชายแห่งปีนะฮะ
นอกจากนี้ยังชอบทำบุญด้วย
เออใช่
ชอบไปแบบให้ของขวัญเด็กด้วยใช่ไหม
อืมครับ
เราไปไปไปทำที่ไหนอะไรยังไงบ้างช่วงนี้
ช่วงช่วงนี้
ไปมอบของขวัญให้เด็กๆหมายถึงแถวบ้านนี้เหรอ
ช่วง แถวแถวบ้านเหรอครับ จริงๆผมมี plan ไว้ที่จะไปทำคือมันเป็นการรวมตัวของรุ่นรุ่นรุ่นผมที่อยู่มสามที่โรงเรียนกลางครับว่าจะมี plan ว่าจะไป
อ๋อ
อ่าพวกแจกพวกเสื้อกันหนาวให้กับน้องๆนี่ครับประมาณเดือนนี้แหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่ก็เลยคุยกันไว้กับเพื่อนๆในในกลุ่มนะฮะว่าจะทำสักคลิปหนึ่งแบบสักทริปเดี๋ยวไปแจกให้กับน้องๆบนดอยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม ครับโอ้ดีจังเลยเนาะพวก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอฟ ซี ไปไปด้วยไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ไม่ไม่น่ามีครับไปเฉพาะแค่กลุ่มเพื่อน
อ๋อกลุ่มเฉพาะเพื่อนเพื่อนที่เราเรียนด้วยกัน
นะครับ ใช่ว่าแต่ว่าใครที่อยากอยากสมทบแบบ แต่ว่าผมไม่อยากสมทบเป็นอยากสมทบเป็นเสื้อผ้ามากกว่า เสื้อผ้าของที่แบบมือสองพวกเนี้ยครับผ้าห่มพวกเนี้ยสมทบได้ครับเพราะว่าอ่าพวกนี้เขาเขาถือมือเขามากกว่า
เออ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  เออเอาไปให้น้องๆเนาะที่ขาดแคลนนะครับโอ้น่ารักจังเลยนะว่างๆมาทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่งไปที่ไหนอ่ะถ้าเกิดว่าคนคนอยากทำบุญด้วยส่งของไปอ่ะ
ส่งไป เออ
คืออ่ะตรงนี้ผมน่าถ้าจะผม อันนี้นะครับประเด็นหลักคือเขาจะส่งไปยังไงนี่แหละผมว่าผมรักที่ว่าเอาถ้าผมจะรับบริจาคแบบพวกเสื้อผ้าพวกผ้าห่มพวกเนี้ยเขาจะส่งไปยังไงแต่ถ้าที่จริงส่งไปที่บ้านก็ได้ครับที่บ้านก็ส่งถึงละแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงในการส่งประมาณสองสามวันอาทิตย์หนึ่งถ้าไกลหน่อย
เออเออ ใช่ใช่ใช่ เออใช่ อ่า ก็ส่งไปที่บ้านน้องนันได้เลยถ้าใครอยากจะร่วม
ใช่ครับส่งได้เลยครับ นะครับ
ทำบุญกับน้องนันนะ
นะครับ
ถ้าหน้าฉันใดจะได้เกิดมาเป็น เอฟ ซี ร่วมกันอีกนะครับว่างๆมาทำบุญให้กับพี่บ้างก็ได้นะ
<laughs>
ทำอะไร ทำบุญทำบุญด้วยอะไรก็ได้นะฮะ โอ้นี่วันนี้คุยกับน้องนันแบบเพลิดเพลินมากเลยนานมากเลยนะเนี่ยนานไหมรู้สึกนานไหม
ชอบชอบ ไม่นานครับไม่นาน
คุยอีกนะต่อทั้งสามสี่ชั่วโมงได้ไหม
โอ้ได้ได้โอ้ได้สบายมากครับมีเวลาทั้งวันนะ
อันนี้มีแผนไปไถ่ชีวิตโคกระบือเลย
อ๋อครับผมก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งทริปที่ที่ผมตั้งใจไว้คือ
เออ ครับ
อ่าวันเกิดปีนี้เขาเลยแบบอยากตั้งใจว่า จะเก็บเงินทุกๆเดือนที่ที่ได้ได้จากการไปทำงานไปทำงานครับ
อ่าอ่า
พอถึงใกล้วันเกิดเดือนที่วันเกิดก็จะจะไปทำไถเขาเรียกว่าไถนะพี่
ถ่ายชีวิตโคกระบือ
ไถไถไม่ใช่โคกระบือครับผมนะครับก็เลยแบบก็เลยทริปนี้ผมตั้งใจว่าแต่ว่าต้องดูสถานการณ์
อืม ครับ
ถ้ามันยังมีสถานการณ์โควิดยังไม่หายก็ก็ยังไม่ทำ
เออ เออเออ
เพราะว่าผมจะตั้งใจท้องแบบอยากจะเอาแบบ อยากไปแบบแฟนคลับไปด้วยครับใครหมายถึงว่าแบบทำบุญครั้งใหญ่กับแฟนคลับไปเลย
อ๋อ อืมอืมอืม
ใครที่อยากร่วมสมทบก็ไป
อืมอืม
ไป ร่วมกันวันนั้นได้เลยไปใครอยากไปก็ไปร่วมวันนั้นได้เลยแต่ว่าก็ต้องผมก็ต้องในเรื่องสถานที่วันนี้ผมต้องให้อ่า
ครับ
พี่ๆหลายๆคนช่วยช่วยกันดูว่าสถานที่ตรงไหนมันเหมาะสมที่มันรองรับแฟนคลับได้ไปกันนี่ครับ
ครับ ครับผม
ใช่ครับถึงว่าเราได้ผมว่าก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ได้ได้ทำบุญร่วมกัน นี่ครับ
ครับ
ตั้งใจตั้งใจครับความตั้งใจ
สุดยอดมากเดี๋ยวพวกเราจะไป
นะครับ
ร่วมทำบุญกับน้องนันด้วย
ยินดีครับ
อุ้ยมีคนชอบฉันด้วยบอกว่าชอบพี่ไกรสอนนะนอกเหนือจากชอบน้องนันแล้วก็มีคนหนึ่งคนชอบฉันฉันรู้สึกดี
เนี่ยเขาบอกดีเจพูดน่ารักมากค่ะ
เลอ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 ่
ใช
ฉันรู้สึกดีนะไปกดติดตามไกรสอนได้นะ เราขายเราขายผ่านน้องนันเลยนะ ขายเฟซตัวเองผ่านน้องนันเลยนะฮะ โอเควันนี้รบกวนเวลาน้องนันแบบพอสมควรแล้วล่ะ อ่ะน้องนันอ่ะฝาก Happy New Year แบบอ่า เอฟ ซี หน่อย
ครับก็ผมนั้นนะครับก็ สวัสดีปีใหม่นะครับผมพี่ๆทุกๆคนนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ทุกๆคนที่ดูทางไลฟ์สดแล้วก็สวัสดีปีใหม่แม่ๆพี่ๆนะครับแฟนแฟนเพจ แฟนเพจเนาะแฟนเพจของอ่าเนี่ย
ทั้งหมดทั้งหมด
เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยทุกๆเพจนะครับที่อยู่อยู่ในจอนี้ครับก็สวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผมสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับผม
ทั้งหมดเลย ครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องนันมากน้องนันแบบหน้าใสปิ๊งมากเลยเหมาะสมมากที่ขายผลิตภัณฑ์ดูแลใบหน้านะครับเหมาะสมมากนะฮะน่าใช้ฮะ
ขอบคุณมากครับ
จะเอามาให้พี่ใช้ไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ครับผม
รับปากแล้วนะฮะโอเคนะ
ท้ายติดตามแบบผลงานของน้องนันได้ที่ไหนมีแบบกลุ่มเพจกลุ่มส่วนตัวหรือว่าอะไรยังไงที่ไหนบ้างคะ
เออเออ เออ
ก็ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นผลงานพวกกับเพลงพวกนี้ก็สามารถติดตามได้ยุงข่าวเล็ดขอเลยถ้าเป็น อ่าเพจส่วนตัวผมเองก็เพจอาศัยไพพนาครับแล้วก็ YouTube ก็อาศัยไพพนาแล้วก็ Facebook ก็นานๆไม่ทองคำก็สามารถติดตามได้ทุกเพจครับผม
อืม
ใช่ครับหลังจากนี้ก็คิดว่าช่วงที่ไม่มีงานก็จะกลับบ้านไปไปทำอะไรกับคลิปเล่นๆใช่ครับก็ก็ตั้งใจตอนนี้ทุกวันนี้ก็แบบพยายามเคลียร์กำลังคิดคอนเทนต์เลยพวกนี้ก็ก็ว่าจะไปทำใช่ครับ
ทำคลิปเนาะไปติดตามได้ เออเออเออนะจะได้ไปติดตามน้องนันแบบ
ครับผม
มีคลิปอะไรสนุกสนานนู่นนี่นั่นอะไรนี้นะครับโอเคสวัสดีปีใหม่น้องนันด้วย
ครับผม จ้าสวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกทุกคนด้วยนะครับที่กำลังชมผ่านทาง เฟซของ ช้างไทยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะทั้งสี่เพจเราเลยนะครับในเพจของเราแบบมีเรื่องราวของน้องนันด้วยศิลปินท่านอื่นด้วยแล้วก็มีคลิปแบบสนุกสนุกเดี๋ยวน้องนันจะทำคลิปแบบเราด้วยมีอะไรทำคลิปแบบสนุกสนุกให้ดูอย่าลืมไปดูด้วยโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิ้มไว้ก่อนยิ้มไว้ก่อน